เรื่องต่อไปนี้มีชื่อเรื่องว่า รับสมัครงานณที่บริษัทจัดหางานแห่งหนึ่งก็มีการเปิดรับสมัครงานพนักงานเพื่อจะเข้าทำงานกันหลายอัตราหลายตำแหน่ง ซึ่งก็ได้มีการปิดประกาศคุณวุฒิของผู้สมัครเขาไว้ที่หน้าบริษัทนั่นแหละเพื่อให้ผู้คนมาสมัครงานรู้โดยติดไว้ที่นั่นอย่างเห็นชัดเจนเลยทีเดียว ทีนี้ในตอนสายของวันนั้น ดูว่าทางบริษัทจัดหางานจะออกดูเงียบเหงาไป ที่ยังไม่มีใครมายืนดูป้ายที่ปิดประกาศไว้เลย แต่แล้วไม่นานจู่ๆก็ได้มีชายสองคนพากันเดินเข้ามาที่หน้าบริษัท และทั้งคู่ก็มายืนดูป้ายประกาศนั้นอย่างขมักเขม้น จนเจ้าหน้าที่ของบริษัทที่นั่งคอยแอบดูอยู่ทางด้านในก็เดินออกมาเชิญทันทีอ๋อ มาสมัครงานกันเหรอดีดีดีมามามาเชิญข้างในเลยนะทั้งสองคนนั่นแหละเชิญเลยเชิญเลยเชิญครับเชิญครับ ชายคนหนึ่งก็วัยกลางคนแล้วก็อายุก็คงประมาณสัก30กว่าๆปลายๆนั่นแหละเนาะ อีกคนนึงก็ยังหนุ่มอยู่ก็ต่างเดินตามคนที่ออกมาเชิญนั้นอย่างงงๆเข้าไปในบริษัท แล้วทั้งคู่ก็มานั่งที่โต๊ะของผู้ที่ทำหน้าที่รับสมัครงาน เสียงเจ้าหน้าที่ถามด้วยความมั่นใจ นี่ แกสองคนนั้นมีความสามารถพิเศษอะไรได้มั่งเล่า ชายวัยกลางคนก็บอก ไอ้หนุ่มเนี่ยมันสามารถขี่จักรยานปล่อยมือสองข้างได้ อ้าว <laughs> โอ้ เจ้าหน้าที่ก็สงสัยอะไรมาเกี่ยวอะไรกันด้วยเล่าฮะเกี่ยวที่ชายวัยกลางคนก็บอกเวลามันไปส่งกาแฟนะมันก็ถือแก้วกาแฟได้มากแล้วก็ปั่นจักรยานไวด้วยละอ๋อ แล้วแกล่ะมีความสามารถอะไรกับเขาบ้างหรือเปล่า ชายวัยกลางคนก็ตอบอย่างภูมิใจมีข้าได้ยกถาดใส่ชามก๋วยเตี๋ยวได้ข่าวละหลายๆชามเลยทีเดียว <laughs> จริงไม่หกหล่นด้วยแล้วก็เอาละพอเจ้าหน้าที่สอบถามรีบยกมือห้ามปราม เฮ้อแล้วมาเกี่ยวอะไรกับงานบริษัทนี้ด้วยวะ เอาไหนเอาบัตรประจำตัวประชาชนมาดูก่อนสิเอามาเปล่าชายวัยกลางคนก็ส่งบัตรให้ไงนี่แหม บัตรของฉันนะรูปในบัตรอาจจะไม่ค่อยหล่อนะเพราะว่าไม่ต้องคุยมาให้แกคุยจริงเลยโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวเจ้าหน้าที่ก็ชักไม่พอใจพลางบอกต่อไปว่าอ้าว นี่อายุใกล้ๆจะ40 ปีแล้วนี่ เอ๊ะทำไมมาสมัครได้เล่า เขาต้องการคนอายุ18เท่านั้นใช้ไม่ได้หรอก ชายวัยกลางคนก็บอกอ้าวก็นั่นนะสิ เห็นเรียกผมสองคนเข้ามาถามผมก็บอกไปแล้วนี่นะเจ้าหน้าที่ชักแปลกใจอ้าวงั้นแล้วแกสองคนมาป้วนเปี้ยนอะไรที่บริษัทนี่หรอฮะ ชายวัยกลางคนก็บอกอ้าว มาเก็บชามก๋วยเตี๋ยวแล้วนะไอ้ใบมันก็มาเก็บแก้วโอเลี้ยงของมัน ฉันไม่ได้มาสมัครงานสักหน่อยฮะจริงๆเหรอโธ่คุณว่าคนมาสมัครงานแย่จริง